เทศไทยกับพลิกผันสถานการณ์ไม่ว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับและก็การท่องเที่ยวโดยส่วนรวมแล้วประเทศไทยกลับมีสภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นต้นเหตุหลักๆที่เศรษฐกิจไทยดีขึ้นตอนนี้เพราะเราวางหลักไว้ดี นะในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ใช้ยุทธการไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้สิ่งที่น่าจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ <coughs> และโอกาสนะที่จะเกิดสงครามโลกที่จะลามปามสู่สงครามนิวเคลียร์ครั้งที่สาม เริ่มต้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์เริ่มที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ปรากฏว่าขึ้นราคาอย่างต่อเนื่อง ทองคำก็ฟื้นแรงฮะหุ้นสหรัฐอเมริกาปิด ลบทบทวนความเห็นเฟดต่อภาคธนาคาร ราคาน้ำมันนะครับขยับขึ้นต่อเนื่องหนึ่งวันก่อนหน้านี้ยังได้แรงหนุนจากความเสี่ยงทางอุปทานแคว้น จากแคว้นกึ่งประเทศปกครองตัวเองคอนดิสถานของอิรักส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดลบ ทบทวนความเห็นของเจ้าที่เฟดเกี่ยวกับภาคธนาคารที่กำลังประสบปัญหา ขณะที่ทองคำ ฟื้นตัวฮะหลังก่อนหน้านี้ปรับลดนะสองวันติดต่อกันนะครับในขณะที่เหตุการณ์ กลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสตอนนี้ก็เดือดฮะชายชุดดำปะทะตำรวจ ระหว่างประท้วงต้านแผนปฏิรูปบำนาญของประธานาธิบดี กลุ่มคนชุดดำจุดไฟเผาถังขยะแล้วขว้างปาข้าวของใส่ตำรวจในกรุงปารีสเจ้าที่ต้องเข้าชาร์จและโยนแก๊สน้ำตาระหว่างการชุมนุมต่อต้านร่างกฎหมายปฏิรูปบำนาญของประธานาธิบดี เอ็มมานูเอล มาครองที่ปรากฏว่ากำลังบานปลายอย่างต่อเนื่อง ไม่แข็งกร้าวแล้วในขณะที่สหรัฐอเมริกาถอยกรูดนะครับ โดรนไกลออกไปในทะเลดำนะฮะหลังเหตุการณ์ถูกเครื่องบินของรัสเซียนั้นสอยล่วง สหรัฐอเมริกาตัดสินใจบินโดรนสอดแนมไกลออกไปทางใต้ของเหนือทะเลดำหลังเกิดเหตุการณ์นะครับเครื่องบินรบลำหนึ่งของรัสเซียชนโดรนอเมริกาตกทะเลเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาในขณะที่เจ้าที่ทหารระดับสูงยอมรับกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวจะจำกัดศักยภาพในการรวบรวมข่าวกรองนะเกี่ยวกับสงครามใน ยูเครน สัตว์ที่ยอดฮิตนะซึ่งเป็นนกแก้ว ปรากฏว่าเป็นพยานปากสำคัญนะครับช่วยตำรวจอินเดียรู้ตัวผู้ก่อเหตุฆาตกรรม ชายสองคนถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตในอินเดีย ฐานก่อเหตุฆาตกรรมในปี สองพันสิบสี่ ท่ามกลางรายงานว่านะครับ ตำรวจสามารถคลี่คลายคดีได้ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณนกแก้วของเหยื่อที่กลายมาเป็นพยานปากสำคัญที่ช่วยชี้เป้า ผู้ต้องสงสัยแก่ทางเจ้าหน้าที่ผู้พิพากษาพิเศษลงโทษจำคุกประหารตลอดชีวิตนะครับ สองผู้ต้องหาพร้อมปรับเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน รูปีหรือประมาณ สามหมื่น บาทบนพื้นฐานของหลักฐานที่รวบรวมได้ หลังจากที่อาซูรับสารภาพว่าได้ร่วมมือกับเพื่อนลงมือฆ่านางลีลัมชามาป้าของเขาเองนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตเผยคลิปยิงสอยวัตถุปริศนานะครับเหนือ 阿拉สกาอ้างเป็นข้อมูลชั้นความลับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาอ้างคลิปที่บันทึกเหตุการณ์ขณะที่เครื่องบินของกองทัพบินสอยวัตถุปริศนาเหนือรัฐ阿拉สกา เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาถือเป็นข้อมูลชั้นความลับและไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนรับรู้ได้ คลิปการยิงทำลายวัตถุปริศนาในชั้นบรรยากาศสูงมีอยู่จริงนะครับโฆษกเพนตากอนได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News Digital แต่ย้ำว่า ยังไม่มีคลิปไหนที่ได้อนุญาตให้รับการเผยแพร่และมันยังจัดเป็นข้อมูลชั้นความลับ ด้วยนะเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐเศรษฐกิจตกต่ำมาตลอดเลยนะครับ ในขณะที่ลุ้นกันหนักเลยทีเดียวฮะเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเอ่ยปากเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นมาที่ยูเครน ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกปากเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนไปเยือนกรุงเคียฟเพื่อร่วมหาทางออกในสงครามรัสเซียยูเครนหลังจากที่ผู้นำจีนเพิ่งเดินทางเยือนมอสโกเมื่อสัปดาห์ที่ นะครับระหว่างให้สัมภาษณ์พิเศษกับผู้สื่อข่าว เอ พี นะครับบนขบวนรถไฟเมืองซูมี เซเลนสกี้ได้เอ่ยย้ำคำเชิญไปยังสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำชาติมหาอำนาจที่ยังไม่เคยเยือนกรุงเคียฟ นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปีที่แล้ว ในขณะที่ฮ่องกงก็มีการจำคุกสี่เดือนคุณแม่เสนอแปะเจี๊ยะ ครูใหญ่ฮะ ฝากลูกเข้าเรียน คุณแม่วัยสี่สิบห้าปี นะครับจากจีนแผ่นดินใหญ่ถูกพิพากษาจำคุกเป็นเวลาสี่เดือน ในฐานความผิดเสนอสินบน สองหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ แปดจุดเจ็ด หมื่นบาทแก่ครูใหญ่ของโรงเรียน รัฐระดับมัธยมแห่งหนึ่งในย่าน คอนเวเปนะครับเพื่อให้ลูกชายของเธอได้เรียนหนังสือที่สถาบันการศึกษา แห่งนี้ ในขณะที่อาม่าจีนก็เดือด หลานสาวเอารูปนะฮะอุลตร้าแมนนะฮะมาเปลี่ยนแทนเจ้าแม่กวนอิม เผลอกราบไหว้อยู่เป็นเดือน นะครับอีกหนึ่งไวรัลนะครับที่คนแชร์กันสนั่นเมื่ออาม่าชาวจีนคนหนึ่งออกมาหัวเสีย หลังพบว่าหลานสาวแอบเอา รูปยอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะครับมาเปลี่ยนแทนเจ้าแม่กวนอิมแถมปล่อยให้อาม่าหลงกราบไหว้ขอพรอยู่นานเป็นเดือน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่มณฑลกวางตงโดยคลิป จะเห็นว่าอาม่ากำลังยืนถือภาพอุลตร้าแมน นะนั่งขัดสมาธิ และมีรัศมีเบ่งประกายสีทองเหมือนเทพเจ้าพร้อมกับด่าทอหลานสาวเป็นภาษาฮกเกี้ยนด้วยความโมโหนะฮะตัวเธอก็ถูกด่ายังหัวเราะด้วยความขำ ส่วนหญิงสาวอีกคนไม่น่าจะเป็นแม่ของหญิงสาวนะฮะก็กลั้นหัวเราะนะไม่ไหวเลยทีเดียว อีกเหตุการณ์หนึ่งผู้นำของฟิลิปปินส์นะครับตัดขาดศาล ไอ ซี ซี หลังไม่ยอมสอบสวนกรณีสงครามยาเสพติดเอมานูเอลขออภัยฮะ ดูริโก ตูเตอร์เต้ เฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ผู้นำของฟิลิปปินส์นะครับประกาศยุติความร่วมมือทุกรูปแบบกับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี หลังถูกปฏิเสธคำร้องให้ยุติการสอบสวนสงครามยาเสพติด ที่เป็นนโยบาย signature ของอดีตประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้ นะครับเขาบอกว่าความร่วมมือระหว่างเรากับ ไอ ซี ซี ถือว่าจบกันเพียงเท่านี้และเรายุติการติดต่อสื่อสารกับพวกเขาทุกรูปแบบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ศาลโลกมีการออกหมายจับวลาดิเมียร์ปูตินด้วย ในขณะที่อาลีบาบาฮะก็ได้อานิสงส์แจ็คหม่ากลับเข้าประเทศนะครับประกาศปรับโครงสร้างครั้งใหญ่นะฮะแตกกิจการเป็นหกกลุ่มธุรกิจอิสระนะในช่องขยาย ไอ พี โอ ได้เอง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าบริษัทอาลีบาบาของมหาเศรษฐีแจ็คหม่าออกแถลงว่าบริษัทมีแผนการปรับโครงสร้างครั้งมโหฬาร เตรียมแตกกิจการเป็น ห้าถึงหก กลุ่มย่อยอิสระที่แต่ละหน่วยสามารถระดมทุนและกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นได้ หลังจากที่อาลีบาบาเจอมรสุมโดนปักกิ่งเล่นงานตลาดหุ้นขานรับข่าวดีนะฮะหุ้นอาลีบาบาขึ้นทั้งในนิวยอร์กและทางฝั่งของฮ่องกง ด้วยนะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็มีการปรับคำแนะนำทั้งเด็กผู้ใหญ่อาจไม่จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อีกต่อไป องค์การอนามัยโลกนะครับปรับคำแนะนำใหม่ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กและผู้ใหญ่ที่แข็งแรงอาจไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนแต่คนสูงอายุและเด็กที่มีปัจจัยเสี่ยงควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกๆ หก ถึง สิบสอง เดือนหลังจากเข็มสุดท้าย นะครับในขณะที่สงครามก็มีโอกาสจะเดือดขึ้นแน่ฮะปรากฏว่ารถถังเชลเลนเจอร์ สอง จากล็อตแรกนะครับของอังกฤษถึงยูเครนแล้ว รถถังนะครับสงครามรัสเซียยูเครนเดือดขึ้นแน่ รถถังเชลเลนเจอร์สองนะครับของอังกฤษล็อตแรกถูกส่งถึงยูเครนแล้วหลังรถถังประจันบานของ เลฟเฟิร์สนะครับสองเยอรมนีถึงยูเครนก่อนหน้านี้แล้วเช่นกัน นะครับขณะนี้ปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏว่าตอนนี้ก็ส่งผลทำให้มีคนตกงานแล้วอย่างน้อย สามล้านตำแหน่ง รายการจากธนาคารการลงทุน Goldman Sachs รายงานว่าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สามารถเข้ามาแทนที่ ตำแหน่งของคนที่ว่างลงและทำให้คนตกงานถึง สามร้อยล้านคนเลยทีเดียวในขณะที่ มีการเปิดเผยเรื่องฝีมือการกราดยิงในโรงเรียนสหรัฐอเมริกาซื้อปืนนะฮะถูกกฎหมายซ่อนไว้ที่บ้าน มือสังหารหกศพ ที่โรงเรียนมัธยมในเมืองแนชวิลล์นะครับรัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกานะครับได้ซื้อปืนเจ็ดกระบอกอย่างถูกกฎหมายนะครับและเขาได้ซ่อนปืนไว้ในบ้าน ต่อมาก็มาทำการก่อเหตุ ในขณะที่เรือบรรทุกโดยสารเคมีล่ม ในแม่น้ำโอไฮโอวันสารเคมีไหลลงสู่แม่น้ำ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสินค้าหลุดจากเรือลากจูงไหลไปอยู่กับต่อหม้อสะพาน โดยหนึ่งในนั้นเป็นรถบรรทุกสารเคมีนะครับ เมทานอลซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายรั่วไหลลงสู่แม่น้ำโอไฮโอนะฮะในขณะที่ เครื่องมือพกพา วัดอากาศเป็นพิษนะโดยทั่วต่างเรารู้ว่าผลของพิษอากาศนะที่อยู่กลางแจ้งมาจากไอเสียของรถยนต์รถบรรทุกและอุตสาหกรรมแต่จริงแล้ว มลพิษทางอากาศนะก็เป็นปัญหาตอนนี้ก็กลับกลายไม่แพ้กันเลยทีเดียว ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะตอนนี้ที่น่าสนใจเราคงเห็นสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำในขณะที่ฝรั่งเศส กำลังเกิดการจลาจลอย่างต่อเนื่องฮะประชาชนกว่าหนึ่งล้านคนออกมาชุมนุมประท้วง ต่อต้านนะแสดงความไม่พอใจเอ็มมานูเอล มากรองที่จะต่ออายุในการเกษียณอายุราชการ นะครับของผู้สูงอายุนะส่งผลทำให้พวกเขานั้นเกิดความไม่พอใจ นะครับอย่างสูงในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวมราคายังคงขึ้นต่อเนื่องสำหรับน้ำมัน ในขณะที่ทองคำก็กลับมาฟื้นอีกครั้งหลังจากที่ร่วงไป ในขณะที่เรื่องราวของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหลังจากที่ขึ้นมาหลายลอกก็กำลังสร้างความกังวลอย่างหนักเลยทีเดียว ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่า แย่ จีนกลับกลายเป็นประเทศที่สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับรวมทั้งรัสเซียรองลงมาก็คงจะเป็นประเทศไทยที่สภาวะเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ดีขึ้นไม่ต้องถามยูเครนสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้หนักสุดๆนะครับเป็นที่มาของ ทางเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนต้องการจะให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินทางไปทำการเจรจาเพราะตอนนี้ถ้าสู้ต่อไปอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดแน่นอนไม่ต้องบอกก็รู้ ยูเครนแพ้แน่นอนและจนถึงขณะนี้พื้นที่ที่รัสเซียเข้าทำการยึดครองยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆมีอย่างน้อย สามถึงสี่ เมืองถูกประกาศเอกราชและถูกยึดครองจากรัสเซียถึงแม้จะมีรถถังลีโอพาร์ดนะครับรถถังจากรัสเซียและในฝั่งของเยอรมนีเข้าไปทำการสนับสนุนแต่ยังคงไม่มีวี่แววเลยนะครับ ว่ายูเครนจะชนะสงครามในครั้งนี้และสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้โดยภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจของโลกยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องฮะแต่ประเทศไทยกลับพลิกผันสถานการณ์ไม่ว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับและก็การท่องเที่ยวโดยส่วนรวมแล้วประเทศไทยกลับมีสภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นต้นเหตุหลักๆที่เศรษฐกิจไทยดีขึ้นตอนนี้เพราะเราวางหลักไว้ดี นะในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ใช้ยุทธการไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชาเหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ